สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ครูจันไห้ฟรีสไตล์นะครับวันนี้จะเดินทางเข้า101นะครับกับแม่บ้านวันนี้ลูกไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าไปธุระกันเรื่อง ไปธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับหรือว่าธอสนั่นเองนะครับจะไปหาเงินกู้เงินมาสร้างบ้านนะครับเอกสารก็มีแปลนบ้านนะครับตอนนี้ที่เรามีนะครับก็จะมีแปลนบ้านแล้วก็จะมี เอกสารของแม่บ้านที่จะเป็นคนกู้ไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ของผมก็จะเป็นคู่สมรสก็จะต้องมีไปด้วยนะครับ อะไรก็ตามที่การกู้เนี่ยถ้าไม่ได้กู้ร่วมก็ตามนะครับแต่ถ้ามีคู่สมรสคู่สมรสถึงจะยินยอมเท่านั้นนะครับคู่สมรสยินยอมถึงเอกสารนั้นถึงจะสมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นความรู้นะครับที่ทุกคนก็ควรจะมีอยู่แล้วนะครับคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ในการเดินทางในเช้านี้นะครับก็ตอนนี้ 7 โมงกับอีก 8 นาทีนะครับเพราะว่าออกแต่เช้าหน่อยเพราะว่าอยากได้คิวแรกๆหน่อยเพราะว่าถ้าไปสายก็กลัวมันนานเพราะว่าวันนี้จะเดินทางไปโคราชด้วยเพราะว่าแม่บ้านมีงาน ที่โรงเรียนต้องทำด้วยวันเนี้ยนะครับต้องไปคืนนี้นะครับนะถ้าหวังว่าเสร็จไวก็คงจะได้ออกบ่ายนะครับวันนี้ก็คงจะเป็นการแนวทางในการยื่นเอกสารซะมากกว่านะครับเนาะในการยื่นเอกสารว่าธอสเขาจะ ตรวจสอบโน่นนี่นั่นเราอีกหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันยาวๆว่าการเดินทางไปวันนี้เราจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปครับ อันนี้ก็มาถึงธอส101แล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะครับ ก่อนที่จะมาธอสนะครับให้ทุกคนไปที่อบต.ก่อนนะครับหรือสำนักงานเทศบาลเพื่อขออนุญาตสร้างนะครับนะ ต่างๆนานาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ มีบัตรเกี่ยวกับวิศวะ ด้วยนะครับเพื่อว่ารับรองโครงสร้างอะไรพวกนี้ให้แล้วเสร็จก่อนค่อยเข้ามานะครับ ถึงธนาคาร ธอสเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเอกสารนะครับ นี่ก็ จะรับรองจากองค์การบริหารส่วนตำบลเรียบร้อยนะครับนะนี่ รอธนาคารเปิดนะครับ คลิปนี้จะทำวันที่16 ตุลานะครับ2566นะครับก็รอธนาคารเปิดนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ดำเนินการกับธอสเรียบร้อยนะเหลือเอกสารไม่กี่อย่าง นะครับที่จะต้องส่งไลน์มาหาเขานะครับแต่ผมขอเดินทางก่อนเดี๋ยว ผมจะทำคลิปเล่าให้ฟังว่ามีเอกสารอะไรบ้างในการดำเนินงานเดี๋ยวให้เมียผมช่วยพูดให้ฟังด้วยท่านผู้ชมที่จะกู้บ้าน ฟังเรานะครับนะโอเคนะเดี๋ยวขอเดินทางก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้จะต้องเดินทางไปหลายที่เดี๋ยว มีเวลาจะเล่าให้ฟังต่อจากคลิปนี้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะ ครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้ว เป็นไงบ้างการดำเนินงานวันนี้ ยื่นเอกสาร
ราบรื่น
ราบรื่น
ไปได้ด้วยดีค่ะ
เพราะเราไปเอาคิวแรกอย่างที่เห็นนั่นแหละครับว่าไปกดคิวหนึ่งจริงๆวันนี้ นะครับ ถ้าไปช้ากว่านี้นะคนเต็มเพราะว่าช้ากว่านี้นิดเดียวเนี่ยคนเต็มหมดแล้วนะครับ เป็นไงการเอกสารมีอะไรบ้างครับ เราให้คนที่จะกู้บ้านใหม่ฟังหน่อย
มี อะไรนะใบขออนุญาตก่อสร้างจากอบต
อบตมีแปลนบ้าน
แปลนบ้าน
สลิป เงินเดือนใช่ไหม
สลิปเงินเดือน
สลิปเงินเดือนกี่เดือน
ย้ อนหลัง3 เดือน
ย้อนหลัง 3 เดือน
statement 6 เดือน
statement 6 เดือน
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านผู้กู้
ผู้กู้อย่างละกี่ชุดครับ
อย่างละหนึ่งชุดค่ะ
อ๋อชุดเดียวเอง ของคู่สมรสด้วย1ชุด
ถ้ามีคู่สมรสก็มีคู่สมรสด้วย
ใช่แค่นั้นเองใช่ไหม
ค่ะอ๋อ
ก็ยื่นที่แปลนบ้านแล้วจบละมีแค่นั้นแล้วก็อีกอันหนึ่งคือสำคัญเลยตอนนี้คือเราไปยื่นแล้วมันขาดอยู่2อย่างนะครับ
แล้วก็
คืออย่างหนึ่งก็คือหนังสือยินยอมเนาะ
หนังสือ ยินยอมหักเงินเดือนค่ะ
จากหน่วยงานต้นสังกัดนะครับต้นสังกัดก็คือท่านสังกัดไหนเช่นเมียผมเนี่ยสังกัดอบจ.ก็ไปที่สังกัดตัวเองอย่างผมสปท.ก็ไปสังกัดสปท.แต่ผมไม่ได้กู้ก็คือเมียกู้ก็จะเป็น ของเมียไปก็ไปดำเนินการมาแล้วก็มี BOQ นะครับก็คือการประเมินค่าพูดประเมินค่าจาก หน่วยงานรับเหมาก่อสร้างนะครับว่าบ้านหลังนี้ประเมินค่าเท่าไหร่ใช่ไหม
งบประมาณการก่อสร้าง
BOQ อ๋องบประมาณการก่อสร้างถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียก BOQ ตัวย่อนะครับของธนาคารตอนนี้เราขาดแค่นี้2อย่างก็ ในนั้นก็ไม่มีอะไรก็เขาจะคำนวณให้เราว่า ยังไงทีนี้การที่จะเป็นอย่างนี้ก็คือกู้ได้เท่าไหร่เขาจะคำนวณ
เดี๋ยวลูกอ่ะ
แล้วก็เช็ค เครดิตบูโรให้เราอะไรประมาณนั้นเรียบร้อยหมดก็ไม่มีอะไรนะครับงั้นก็รอ อะไรนะอีกอันหนึ่ง ก็คือ add ไลน์กัน add ไลน์กันกับคนที่เขาเอกสารให้เรานะครับถ้ามีเอกสารเพิ่มเติมแล้วก็ส่งไลน์ไปแล้วเขาจะปริ้นเองเขาแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายนะครับนะ
อุ้ย
ไม่มีอะไรมากมายดังนั้นแล้วเนี่ย สิ่งนี้ก็จะหักไม่เยอะนะครับหักไม่เยอะเลยก็คือหักประมาณไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าไหร่ไม่มันอยู่นี่อะไร ก็คือหักไปไม่เท่าไหร่แล้วก็3 ปีค่อยรีดอกได้เนาะ ประมาณนั้นที่สำคัญก็คือการหักก็อยู่ถ้าสมมติว่าตามเรทเงินนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเขาจะบอกเราเองนะครับทีนี้เรื่องของประกันชีวิตด้วยนะครับเราต้องหาถ้ากู้เยอะก็ต้องจ่ายเยอะทั้งนั้นแล้วเนี่ย สามารถจ่ายได้จ่ายเป็นงวดๆได้นะครับประกันชีวิตแต่ถ้าใครมีเงินก้อนก็ โปะไปเลยก็ได้แต่ของเราเนี่ย จะชำระหนี้อยู่31ปีนะครับ31ปีนะครับในการส่ง นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ จะเป็นไปได้ต่อไปก็คือการจ่ายงวดเกินนะครับถ้าไม่อยากจะใช้หนี้31 ปี <coughs> ก็จ่ายเกินไว้ไปเรื่อยๆมันก็จะ หมด <coughs> เร็วขึ้น นะครับทั้งนั้นแล้วเนี่ย ก็ควรจ่ายเกินไว้ถ้าใครมีเงินแล้วก็ส่วนประกันชีวิตใครมีเงินก็จ่ายไปเลยนะครับของเรามันอยู่แสนกว่าบาทคงไม่มีเงินจ่ายคงจะจ่ายเอาเดือนละพันตามที่เขา ตั้งไว้ให้เรานะครับว่าให้เราจ่ายไปเดือนละพันกว่าบาทนะครับ นั้นส่งแค่10 ปีนะครับกำหนดส่งประกันชีวิต10 ปี ครอบคลุมไป2.5 ล้านนะครับกับตามวงเงินที่เรากู้แล้วก็ จะคุ้มครอง17 ปีเลยนะครับคุ้มครอง17 ปีนะครับ คุ้มครองเกินนี้ไม่ได้งั้นก็คุ้มครองแค่นั้น แล้วก็ให้เราดำเนินการต่อไปอีกเอา <laughs> นะครับก็คงเป็นหนี้มรดกเอานะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าถึงแม้เราจะเสียชีวิตมันก็จะไม่กบหนี้ให้เราแล้วถ้ามันเกิน10ถ้าเกิน17 ปีนะครับไป นะครับดังนั้นแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับดังนั้นก็สู้กันต่อไปครับสำหรับคนที่อยากมีบ้านนะ ก็คืออนุมัติไม่นานนะครับถ้าเอกสารคนครบภายในสัปดาห์เดียวเขาจะออกมาประเมินที่ดินเรา แต่ของเราคือรอ เอกสารเพิ่มเติมแล้วก็อีกประมาณ1 สัปดาห์เขาจะมาประเมินที่ดินเราแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามตอนต่อไปก็แล้วกันนะครับว่า ต่อไป มันจะเป็นขั้นตอนของอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะแม่เนาะอ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันในการสร้างบ้านครับผม คลิปนี้ บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
นะ